สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้มากินหนึ่งไก่นะครับเนาะยายเฮ็ดหนึ่งไก่ มาสู่กิน <laughs> หนึ่งไก่สมุนไพร
แจ่วก็เป็นแจ่วไอ้ขิงค่ะ มื้อนี้นะเผ็ดร้อนค่ะ
<laughs> แก้วขิง
ค่ะแจ่วขิง
ฝาก
กับไอ้ข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ มาเด้อจ้ามากินข้าวน้ำเดียวแต่ก่อนอื่นกะยายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายในเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ
ปั่นข้าวให้ยายก่อน
<laughs> มาจะหาข้าวหาปลาไม่กินน้ำเดียวค่ะ ไก่ยายกะจักละเหนียวหรือบ่เหนียว
<laughs> ไก่บ้าน
ยำได้อยู่บ่
หนึ่งไก่บ้านครับ
ฉีกดิ ตาลองดิ
เอาฉีกไก่ก่อนแม่นบ่ โอ้ฉีกได้ตัวไหนไหม ระวัง
อย่าให้มันดีดใส่ตาเด้อ
เปื่อยอยู่ยายเอ้ยอ่ะ
เปื่อยอยู่
แต่ว่ามันร้อน
ยายซิมก่อนค่ะ ยังฮ้อนๆอยู่แม่นบ่เฒ่า
ร้อนอยู่ สีออกมาเป็นขาๆเลย
เอาเลยเอาเลย
แต่มันร้อน
ข้างในกะเมื่อแม่ยายเอาสมุนไพรเสิร์นะคะเครื่องในก็อยู่ข้างในเพราะของเครื่องใน
<laughs> บ่เป็นเครื่องนอก <laughs>
เอาแม่นเครื่องนอก
ครับมาแซ่บๆร่วมกันนี่
มา
น่องใหญ่ๆนี่
ไผเนี่ยเว้าเด้อว่าอายุหลายแล้วกำยังกินหนังไก่นะของมาก อุ้ยตาเอ้ยมันหอน
เป่าก่อน
ไปแล้วพอจะกินหอน
จิ้มแจ่วก่อนครับ
แซ่บแซ่บ หอมขมิ้นเนาะ และใส่น้อยเดียวขมิ้น
ผ้าฝ้อยเป็นสีสัน
ไผผ่านไปผ่านมากก็มาแวะกินข้าวกับยายก่อนเด้อค่ะเด้อ
<laughs>
แซ่บค่ะ แฮนแล้วบ่เท่า
หั่นเลย กินคือนางกิน
แฮนมาบ่ออก พออยู่บ่เท่า
ไก่บ้านจั่งซี้ มันจะเป็นเอกลักษณ์
ไก่ตัวนี้น่ะมัน ยันแฮนเอาคือตาหวานนั่นล่ะ เผ็ดอยู่หาแซ่บน้ำจิ้มนะ หอม
ใส่ขิงใส่ พริกใส่หยังเข้าไปมันเลย เผ็ด
พริกกับเผ็ดกระเทียมสดกับเผ็ดแถมเผ็ดขิงอีก
คักแมง
อยากกินหลายเลย ลูกกินก็เฮยหยดได้ยายนะ จักละวันนั้นเลย กินเปอะปะ เท่าแล้วพาจะกินหลาย
ของแซ่บ
ของแซ่บอ่ะ
ปลาดุกอ่อน หมดเลย ครับเป็นหยังใส่มือลุยอ่ะ มันต้องกินจังซี่ละ กินไก่หนึ่ง เป็นตัว
คำว่าจัดเป็นตอนเนาะ
เอามาตัดเป็นตอน รสน้ำผู้ยายมันเป็นจั่งใดน้ำซุปอ่ะ นัวตัวละ
นัวอยู่แต่มัน
เออ ไก่มันเนาะ ไก่กำลังไข่
มีไข่อยู่ท้องมันเยอะ
บวบงูครับ
กินดิบก็แซ่บมันหวาน
หนังมันเลย ลอกหนัง
แซ่บ
ได้ข้าวเบิดแล้ว
<laughs>
ปกติปั้นเดียวได้ยาย
แซ่บ ไก่อันนี้ยายนึ่งชั่วโมงกว่าได้ค่ะ
เพราะมันเป็นไก่บ้านเนาะไก่บ้านคันนึ่งหน่อย บ่เปื่อยครับ ต้องนึ่งหลายๆโดนๆ
แล้วเป็นไก่ตัวใหญ่พร้อม
ต้องใช้เวลาจักหน่อย ได้เอาปีกบ่
ไปให้ยายบินแล้วบ่
เนี่ยฉีกให้ปึ๊ดบู๊เปื่อยดีปีกอะ
ใส่ไปเลย
ตากินหนังเนี่ย
<laughs> ของแซ่บ
มันเลยอยู่หนัง
สีงามงามไก่
เนื้อหนังอกเนี่ย
บ่อยากกิน
มัน แค้นเนาะคันกินไป มันต้องค่อยๆงำ มันสิบ่มันคือเนื้อน่องเนื้อปีก โอ้ แซ่บ
แซ่บแต่มือมันหมดแล้วเนี่ย
น้ำจะเลยจักน้อยครับแถมมือด้วย
ได้จะซับตาเพื่อจะกินเป็นโต เพิ่นว่าจะกินคือหนังจีน
<laughs> อยากสิกินนะครับเนาะ เปิดเบื้องเคียงในก่อนไป ตับยายตับ ไม่ได้กินใส่เนี่ย มันใส่หรือยังเนี่ยโอ้ยังห่อนอยู่ข้างในอ่ะ ยังห่อนอยู่ โอ้มีไต ได้กินบ่ไตมันสิหนามึนบ่ต้องกินหรอก
ทุกมื้อนี้ก็มึนอยู่
<laughs> ผู้เฒ่าว่า กินใจมันหนามึน ยาย
กินตีนเด้อ
<laughs> กินจีนกับบ่ดีเพิ่นว่ามันจะไปควรเอาผัวเขา
กินบ่สุภาพเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ หากแซ่บๆ
<laughs> กับนนดัก ยายเพิ่นได้ปีครับน้องเพิ่นก็อยู่แล้ว กับนนดัก แซ่บของแซ่บนะ
มีไข่มันได้ของมันนะ เห็นหรือบ่
เอาเลยห่อนเนี่ย มันห่อน
เครื่องสมุนไพร ใส่ก็มีแต่เอ้ย แนวแซ่บสิเอาไว้กินที่หลังบ่ โอ้ยเฒ่าเอ้ยมันหอน
ห่อน มันเต้าห่อน่
นี
ไข่
ไข่
พวงไข่
โอ้ยโอ้ยหอนหอน
พวงไข่อ่อน
นี่อันนี้นะ
รังไข่
แซ่บ โอ้แต่หอนพอ
ห่อนครับเพราะว่าหนึ่งแล้วก็น่ากินเลยเหมือนห่อน ข้าวเหนียวกินห่อน
กินฮ้อนแบบทรมานแนวนี้ละ
เขาว่ายุคนี้ยุคกินของร้อนช้อนกลางเขาว่า <laughs> ไข่ครับไข่ กินไข่บำรุงไข่เพิ่นว่าแม่นบ่เนาะ
ยายก็สงสัยต้องได้กินนมหลายๆอยู่จ้ะ
ปานทงกาแฟ โอ้ พริกน้ำพริกเฮาสุดยอดเลยเดียวเผ็ดเนาะ
เผ็ด
บ่เผ็ดก็บ่แซ่บคือว่าน่ะมันต้องเผ็ด
ติไปก็บ่ได้เด้เจ้าของเฮ็ดเอง
เออเฮ็ดเอง ตีก็ทำตีเจ้าของแล้ว
บ้าเจ้าของเฮ็ดแซ่บปานนี่ แซ่บค่ะแซ่บ
ไอ้บ่ปีก ได้คือ
นี่ก็ยังบ่เหมือน
สิอยู่แล้วว่ายายนะ
ไปแล้วล่ะ ยายเผ็ดพร้อม เจ้าของเฮ็ดแซ่บเผ็ดแซ่บ เผ็ดแต่อร่อย
บ่กล้าว่าเจ้าของเฮ็ด
ก็แซ่บอีหลีแล้วไปหาซื้อบ่มีเด้อ ถ้าบ่เฮ็ดกินเองแบบนี้น่ะ
บ่มีเนาะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดยังหาซื้อได้เด้อ
น้ำจิ้มขิงบ่มีเลย
บ่มี
แจ่วขิง
น่าจะ แจ่วขิงแจ่วข่ามา มือได้เนาะ
มือตายคือกัน เดี๋ยวจังล่างทีเดียวนะเอ้ย หมดอิ่มแล้ว หวานบวกหมูจิ้มกัน เนาะแต่ว่าอิ่มแล้ว
โอ้ยสองเท้ากินข้าวเว้ยเนาะ
เทั้งเข่ากินเทั้งไก่ไก่ก็เกือบเบิดแล้วครับเทั้งปีกเทั้งน่องหายเกลี้ยงเดี๋ยวแต่หน้าเอิก หน้าเอิกบ่มีไผมัก จังได๋ก็ พอกันคลิปใหม่นะครับเนาะคลิปนี้ก็ สวัสดีคร
สวัสดีจั้า
บ